อุปนิสัยของชาวราศีธนูเป็นอย่างไร ชาวราศีธนูเป็นคนที่มีความร่าเริงสดใส และเต็มไปด้วยจิตวิญญาณที่รักในการผจญภัย รวมถึงบุคลิกที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายๆ ชาวราศีธนูเป็นคนที่มักคิดวางแผนถึงอนาคต ตัดสินใจอะไรรวดเร็ว และก็ทำได้ดีซะด้วย พวกเขาไม่ชอบความรุนแรง จึงมักเป็นที่ยอมรับต่อคนอื่น เมื่อเขาสนใจอะไรเนี่ยเขาก็จะหลงใหลในสิ่งสิ่งนั้นโดยที่ไม่ได้สนพระอิฐพระปูนอะไรต่อรอบตัวเลยแม้แต่น้อย พวกเขารักอิสระเสรีไม่ชอบให้คนอื่นมาบังคับ ชาวราศีธนูเป็นคนที่ค่อนข้างจะขยันและตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้พวกเขาดูน่าเชื่อถือ และทำให้คนรอบข้างไว้วางใจเขาได้ ชาวราศีธนูเป็นคนร่าเริง สดใสเข้ากับคนอื่น และทันต่อกระแสสังคม อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ยังมีความขาดความอดทนนะ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้แผนการในชีวิตต่างๆเนี่ยพอมันไม่ได้เป็นไปตามที่คาดไว้เนี่ยก็จะเสียศูนย์ พวกเขาเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างจะสั้น ดังนั้นจึงพยายามปกป้องตัวเองโดยการที่ไม่ต้องก้าวต่อไปข้างหน้า มากจนเกินไปนัก แต่จะพยายามก้าวโดยสร้างมิตรภาพที่แข็งแกร่งเอาไว้ เมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจในการวางแผนหรือหรือการเดินต่อไปข้างหน้า พวกเขาจะต้องการพวกพ้องอย่างมาก ในแง่ลบ ชาวราศีธนูมักจะปฏิเสธที่จะฟังคำแนะนำของคนอื่น พวกเขาไม่ได้มีปัญหาหัวหน้าหรือผู้ให้คำแนะนำหรอก แต่ไม่ชอบให้ใครมาชี้นำ และพวกเขาก็ไม่ชอบการปฏิเสธและความลับอีกด้วย ดังนั้นคนที่ต้องการได้รับตำแหน่งในองค์กรจำเป็นต้องฝึกฝนความอดทน พวกเขาชอบที่จะถกเถียงและก็บรรลุถึงจุดหมายของปัญหา ระวังคนที่มีนิสัยที่ชอบพูดโอ้อวด อย่างนี้ไม่ถูกโฉลกกับชาวราศีธนูอย่างแน่นอน